โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดโครงการหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษา มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สติปัญญา เหมาะสมตามวัย เพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออกถึงความสามารถของตนเองอย่างมั่นใจค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดโครงการหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการแสดงความสามารถของนักเรียนในระดับก่อนประถมศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมตามวัย เพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออกถึงความสามารถของตนเองอย่างมั่นใจ และเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีพฤติกรรมการแสดงออกที่ดีงามโดยได้มีกิจกรรมแสดงความสามารถของนักเรียนในระดับก่อนประถมศึกษา การแสดงผลงานของนักเรียนก่อนประถมศึกษา โดยมีผู้ปกครองเข้าร่วมชมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ สำหรับโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด โดยเน้นการจัดการศึกษาอบรมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยได้จัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่ประชาชน ด้านกีฬานันทนาการ กิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการพัฒนาทั้งระบบการเรียนการสอนและสื่อการเรียนการสอน รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น และมีการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิผลของนักเรียน และโรงเรียนให้สาธารณชนได้ทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า ปัจจุบันมีนางสาวเหมือนฝันวงเดชเป็นรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ